สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการศรัทธาความเชื่อ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง อาร์เดียว ชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ กษัตริย์ผู้ปกครองเมืองบาดาลพญานาคเก้าพระองค์ จอมกษัตริย์นาคาเก้าพระองค์ ผู้ปกครองเมืองบาดาลทั้งหมด มีกษัตริย์นาคานาคาธิบดี ปกครองคนละเขตแดนรวมทั้งหมดเก้าพระองค์ดังนี้ หนึ่งพญาอนันตนาคราชพญานาคาผู้ยิ่งใหญ่เหนือนาคทั้งปวง ผู้ทรงมากด้วยอำนาจบารมี และอิทธิฤทธิ์เหนือนาคราชใดนาคราชใดในใต้หล้า ตามตำนานกล่าวว่าท่านเคยอวตารลงมาโลกมนุษย์สองครั้ง ครั้งหนึ่งตามมหากาพย์รามเกียรติ์ที่พระนารายณ์ทรงอวตารมาเป็นพระราม พญาอนันตนาคราชก็ได้อวตารมาเป็นพระลักษณ์พระอนุชาคู่ใจ ช่วยพระรามทำสงครามต่อสู้กับทศกัณฐ์เช่นกัน และอีกครั้งตามมหากาพย์มหาภารตะเมื่อพระนารายณ์อวตารมาเป็นพระกฤษณะ พญาอนันตนาคราชก็ได้ได้อวตารมาเป็นพระพลราม พระเชษฐาของพระกฤษณะเช่นกันมีพระมเหสีคู่บารมีคือ พญานาคินีอุสาอนันตนาวดี ซึ่งเป็นพญานาคินีประจำองค์แม่รัตมี พระมเหสีขององค์นารายณ์มหาเทพ เป็นพญานาคในตระกูลวิรูปักษ์ มีพระนาภีและพระเศียรเป็นสีทองพญาอนันตนาราช สองพญามุจลินนาคราชพญามุจลินนาคราช เป็นพญานาคในตระกูลวิรูปักษ์ พญานาคตระกูลสีทอง ซึ่งเป็นพญานาคชั้นสูงที่มีพลังอำนาจและอิทธิฤทธิ์เหนือกว่าพญานาคในตระกูลอื่นๆกำเนิดขึ้นแบบโอปปาติกะ คือกำเนิดขึ้นเอง และเป็นผู้ใหญ่เลย เหมือนการกำเนิดของเทวดาและนางฟ้าในสวรรค์ พญาภุชงค์นาคราชเจ้าวิสุทธิเทวาเป็นพญานาคประจำพระองค์ขององค์ศิวมหาเทพพระอิศวร เป็นพญานาคในตระกูลวิรูปักษ์ มีพระวรากายเป็นสีเทาฮินดูพระนาภีและพระเศียรเป็นสีแดง สามารถแผ่เศียรได้สูงสุดถึงเก้าเศียร แต่ก็มักจะปรากฏเศียรให้เห็นเพียงหนึ่งหรือเจ็ดเศียร เมื่อจำแลงกายเป็นมนุษย์แล้ว จะดูเป็นฤาษีใจดี รูปร่างสง่างาม อายุดูราวประมาณ ห้าสิบ ปี บำเพ็ญเพียรอยู่ทางตอนใต้ในน่านน้ำอันดามัน สี่พญาศรีสุทโธนาคราชพญาศรีสุทโธนาคราช มหาเทพนาคาผู้ยิ่งใหญ่แห่งวังนาคินคำชะโนดที่มีผู้คนเคารพบูชากันมากมายทั่วสารทิศ ผู้คนมักจะเรียกขานท่านว่า เจ้าปู่ศรีสุทโธ เป็นพระโอรสของพญานาโคสิรินาคราช กับนางพญาศรีนคราบาดาล พระองค์อยู่ในตระกูลพญานาคเอราปถะ มีพระวรากายสีเขียวมรกตเศียรและปล้องพระนาภีเป็นสีทอง พระวรากายใหญ่โต มีอิทธิฤทธิ์และมากด้วยบารมี สามารถแผ่เศียรได้ถึงเก้าเศียรนิสัยอ่อนโยน มีเมตตา โปรดการจำศีลบำเพ็ญเพียรและการฟังธรรม เป็นพญานาคผู้ปกครองนาคฝั่งไทยทั้งหมด พญาศรีสัตนาคราชพญาศรีสัตนาคราชนาคาธิบดีศรีสัตนาคบาดาล เป็นกษัตริย์เหนือพญานาคทั้งปวงในฝั่งลาว ปกปักรักษาดินแดนแถบลุ่มน้ำโขงทั้งฝั่งไทยและลาว เป็นผู้เปี่ยมไปด้วยอิทธิฤทธิ์และบารมี เดิมมีชาติกำเนิดเป็นนาคธรรมดา มีบิดาเป็นมนุษย์แต่มารดาเป็นพระธิดาของพญาสนธินาคราชและพญาศรีภาวนานาคินีผู้สืบเชื้อสายมาทางตระกูลขององค์พญามุจลินนาคราช พญาเพชรพัดนาคราชพญาเพชรพัดนาคราช ผู้มีฉายาว่าพญาเกล็ดแก้วนาคราชทรงถือกำเนิดแบบโอปปาติกะ จุติมาจากเพชรนพรัตน์หรือเพชรเจ็ดสีจากสร้อยพระศอกขององค์พระศิวะ กำเนิดในตระกูลวรูปักษ์พระวรากายสีทองอารามตามพระราชมารดา บำเพ็ญตบะและบารมีจนแก่ล่งกล้าจนมีเกล็ดเป็นแก้วเพชรสลับกับทองคำ แผ่เศียรได้สูงสุดถึงเก้าเศียร พญานาคดำแสนสิริจันทรานาคราช พญาดำแสนสิริจันทรานาคราช หรือองค์ดำแสนเป็นพระราชโอรสของพญาศรีสัตนาคราช พระอนุชาในพญาศรีสุทโธนาคราช ผู้ครองศรีสัตบาดาล และพระนางมัทุรินราดีเทวี ราชธิดาของพญาอนันตนาคราช ประสูติจากไข่ฟองที่เจ็ด ไข่เป็นสีดำทอง มีวงแหวนรัดรอบเป็นสีแดง มีสายฟ้าฟาดอยู่เสมอ แปดพญายัตมนาคราชทรงกำเนิดในตระกูลวิรูปักษ์ มีพระวรากายสีเขียวอมน้ำเงินปล้องพระนาภีและพระเศียรเป็นสีทอง พระเนตรสีแดงปลายหางสีแสด เป็นพระโอรสของพญาอนันตนาคราชและเจ้านางสร้อยแสงคีรี มีนิสัยนอบน้อมถ่อมตนยึดมั่นและปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นอย่างดีแต่อีกด้านก็ทรงเป็นพญานาคยอดนักรบและนักเวทผู้เกรียงไกรแห่งเมืองบาดาล ได้รับการถ่ายทอดวิชาการต่อสู้และมนต์พระเวทนาคราชมาจากเทพแห่งมหาสมุทร อีกทั้งยังบรรลุทิพยมนวี มหามนตราที่ยากจะมีผู้ใดต่อกรได้พระองค์ได้ถวายตนรับใช้พระอินทร์แห่งสวรรค์ใช้ดาวดึงส์ และได้รับการโปรดปรานเป็นอย่างมาก เพราะความสามารถและที่สำคัญ มีนิสัยนอบน้อมถ่อมตน พระคันตสีเทวนาคราชพระองค์เดิมเป็นเทวดาอารักษ์แผ่นดินเขมรนามว่าคันตสีเทพบุตรมิใช่พญานาค มีอาวุธวิเศษประจำกายคือขวานฟ้า ซึ่งพระนารายณ์เป็นผู้มอบให้ เป็นสุดยอดอาวุธที่ร้ายแรง สามารถฟาดฟันศัตรูให้มลายสิ้นด้วยการกวัดแกว่งเพียงครั้งเดียว แต่ต่อมาหลังรักพระราชธิดาของพญาวาสุกรีนาคราช และเกิดหลงรักสุดหัวใจจึงได้ไปช่วยพญาวาสุกรีนาคราชทำศึก และได้อภิเษกมีพระมเหสีคู่ใจคือ พระนางสิริยานาคินีเทวี และเพื่อที่จะพำนักอยู่ในวังบาดาลคู่กับมเหสีพระองค์และปกครองเมืองบาดาลที่พญาวาสุกรีนาคราชแบ่งให้จึงตัดสินใจขอเปลี่ยนร่างตัวเองเป็นพญานาคในที่สุด จึงมีสภาวะที่แตกต่างจากพญานาคองค์อื่นๆ คือ มีภาวะเป็นกึ่งนาคกึ่งเทพ ได้นั่งบำเพ็ญตบะจนมีอิทธิฤทธิ์เก่งกล้าอยู่ เขาพนมกิเลนขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังช่อง อาร์เดียว ชาแนล อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง อาร์เดียว ชาแนล ด้วยนะครับ